มพ์เขายันนะนะครับ การที่เราจะดูศึกษาพระนี่ครับเราก็จะต้องดูนะครับ มีขั้นตอนในการดูนะครับ เราจะดูพิมพ์ก่อนนะครับ ดูพิมพ์ ดูเนื้อนะครับ ดู ธรรมชาตินะครับ พระปิดตาพิมพ์เขายันนะเนี่ยครับเป็นการสร้างแบบหยอดทีละองค์นะครับ เป็นการหยอดทีละองค์ ดังนั้นเนี่ยเดี๋ยวเรามาดูพิมพ์ด้านหน้าก่อนนะครับ พิมพ์ด้านหน้าพระเนี่ยนะครับ ก็จะมีมือหมด4คู่นะครับนี่ครับนี่คู่แรกนะครับ คู่แรกก็จะปิดหน้านะครับ ปิดหน้าคู่ที่2นี่ครับก็จะ เป็นอย่างนี้นะครับ เป็นเนี่ยมือคู่แล้วก็วิ่งขึ้นไปอย่างนี้นะครับนิมแบมือนะครับ แล้วก็นิ้วนะครับ ปิดหน้านะครับ แล้วก็เป็นการแกะบล็อกเป็นการพิมพ์นะครับ พิมพ์แล้วก็แกะบล็อกพิมพ์นะครับ แล้วก็ เป็นการปิดนี่ครับ ปิดหูอีกคู่หนึ่งนะครับทั้งสองข้างข้างนี้ก็จะมีการปิดนะครับ คู่นี้ก็คือคู่ที่2นะครับ ปิดหูนะครับ แล้วคู่ที่3นี่ครับปิดสะดือนะครับนี่มือนี่นิ้วนะครับ แล้วก็คู่ที่4นะครับ ก็ปิดทวารนะครับ ก็เหมือนเป็นกุศโลบายนะครับแต่ เป็นธรรมครับเป็นธรรมะของปู่เอี่ยมนะครับ คือการปิด สลายตนะนะครับสลายตนะทั้ง12ก็คืออายตนะภายใน6ภายนอก6นะครับ มีปิด นะครับ ปิดตาปิดหูปิดสะดือปิดทวารนะครับ อันนี้คือแบบพิมพ์นะครับ แบบพิมพ์บล็อกหน้าก่อนนะครับ แล้วพระเนี่ยครับ เป็นพระพิมพ์หน้าเดียวนะครับ พอเราพลิกด้านหลังมาปุ๊บเราก็จะเห็นนะครับ ด้านหลังนะครับ ก็เป็นเรียบๆนะครับ หน้าเดียว แต่มีการตอกโค้ดนะครับ ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะดูต่อไปเนี่ยครับโค้ดเนี่ยคือจุดตายในการพิจารณาพระแท้นะครับ เกแท้ นะครับ ทีนี้อย่างที่บอกว่าพระเนี่ยเป็นการ หยอดพิมพ์ทีละองค์นะครับ ก็จะมีบล็อกนะครับบล็อกเนี่ยสมัยก่อนก็จะเป็นบล็อกหินมิโกหรือบล็อกที่ ทนความร้อนได้นะครับ ในสมัยของปู่เอี่ยมนะครับ แล้วก็ เศษพระที่ชำรุดพระปิดตาเนื้อชินตะกั่วในสมัยนั้นนะครับ มาหล่อหลอมนะครับ ตะกั่วเนี่ยมีการหล่อหลอมเนี่ย จุดเดือดที่ต่ำนะครับ ก็จะเดือดไวนะครับ ก็จะเทลงไปนะครับ เทลงไปในบล็อกนะครับ แล้ว ก็จะมี การเห็นว่าเนื้อเนี่ยพอเป็นพระหยอดเนี่ยพิมพ์เนี่ยมันก็จะมีการล้นจากด้านหลังขึ้นมาเห็นไหมครับเนี่ยที่ขอบเนื้อพระเองจริงๆเท่านี้นะครับ ที่ผมแตะไว้นะครับ จากนี้ด้านนี้ถึงด้านหน้านี้คือเนื้อแท้เนื้อพระด้านหลังนี่คือเนื้อที่ล้นออกมานะครับ เนื้อล้นออกมานะครับ แล้ว ทั้งสองข้างนะครับ ก็จะมีเนี่ยอันนี้เห็นชัดเจนเลยเป็นเนื้อล้น เป็นอย่างไงเป็นเนี่ยเป็นส่วนนี้คือส่วนที่เนื้อล้นออกมาด้านหลังจากพิมพ์พระนี่ฮะถ้าเราเอียง35องศาเราจะเห็น มันเป็นส่วนหนึ่งในการพิจารณาพระนะครับจากพิมพ์ก็คือวิธีการสร้างนั่นเองครับที่ถูกต้อง เนี่ยด้านบนนี้เป็นบล็อกที่แกะข้างหลังนี่คือเนี่ยเป็นเนื้อที่ล้นเกินออกมาเห็นไหมข้างๆเป็นปีกมาเลยนะครับแล้วตะกั่วอย่างที่บอกว่าเป็นโลหะที่เย็นไวนะครับพอใกล้ๆจะเย็นเนี่ยมันมีความแห้งความเย็นไวนะครับ ก็จะมีการกดลงกดล้านด้านหลังนี่ลงไปนะครับ โดดลงไปนะครับแล้วด้วยตัวเนื้อ โลหะของตะกั่วเองเนี่ยก็จะมีการพอแห้งปุ๊บก็จะมีการยุบตัวนะครับข้างหลังนี่ก็จะเป็นแอ่ง ตัว องค์พระนี่ครับจะถ้าเราดูดีๆนะครับจะเหมือนเป็นแอ่งหน่อย นะครับแอ่งแล้วก็จะมีเนื้อนะครับปิ้น การเทหยอดนะครับก็จะเทหยอดจากด้านบนต้นครับพระองค์เล็กมากจับยากนะครับทางเทหยอดจากด้านบนเนี่ยครับจากด้านบนนะครับ หยอดโลหะเข้าไปนะครับ ด้านก้นนะครับด้านก้นก็ นะครับ มีหลายสำนักนะครับก็การสร้างเนี่ยก็จะมีแตกต่างกันไปแต่เราต้องเข้าใจกันว่าพอเราหยิบขึ้นมาปุ๊บเราต้องรู้ว่าพระสำนักนี้เนี่ย สร้างมาจากวิธีสร้างเนี่ย มาจากวิธีการไหนเราจะได้ทราบถึงการพิจารณาพิมพ์ที่ถูกต้องนะครับมีทั้งพระปั๊มเราต้องรู้ว่าการปั๊มเป็นยังไงสร้างยังไงปั๊มพระหล่อโบราณเป็นยังไงการขึ้นหุ่นเทียนนะครับการหล่อแต่นี้เป็นพระการหยอดนะครับเป็นการหยอด ก็เหมือนกับหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับก็จะมีการหยอดทีละองค์นะครับอย่างพระพิมพ์ขี้ตาก็จะมีการหยอดทีละองค์อย่างนี้นะครับ อันนี้เรามา ดูพิมพ์นะครับคร่าวๆนะครับผมจะบอกอย่างคร่าวๆนะครับพอดูพิมพ์เสร็จแล้วเนี่ยเราก็มาดูเนื้อนะครับมวลสารที่ใช้เนื้อเนี่ยเป็นมวลสารตะกั่วเก่าตะกั่วเก่าเนี่ยก็จะมีความ ตะกั่วเก่าเนี่ยก็จะมีความ ซีดตะกั่วก็จะซีดนะครับซีดแล้วก็ไม่ดำนะครับแต่ของเก๊เนี่ยจะมันดำเพราะเป็นพอลาโดนสัมผัสโดนจับเพราะเป็นตะกั่วใหม่นะครับอันนี้ซีดแล้วก็จะมีประหลอดพอตะกั่วเก่าขึ้นไปเนี่ยมันจะเกิดธรรมชาตินะครับของประหลอดขึ้นนะครับ ตัวเนื้อประหลอดเนี่ยก็จะขึ้นเป็นเกล็ดระยิบระยับแวววาวเลยครับตามซอกที่เราเห็นเนี่ยครับเนี่ยครับตามซอกของพระนี่ครับที่เราเห็นเนี่ย นี่ครับขาวๆเนี่ยครับที่ขึ้นจากตะกั่วนะครับเดี๋ยวผมพยายามจะ ซูม เห็นไหมครับจะ ขึ้นเป็น ระยิบระยับเลยครับตะกั่วแวววาวนะครับ ด้านหลังนะครับ เห็นชัดเลยนะครับเห็นไหมเป็นระยิบระยับ เดี๋ยวมาดูนะครับมาดูโค้ดนะครับจุดตายนะครับ จุดตายนะครับ เนื่องจากพระองค์เล็กมากนะครับแล้วผมไม่มีเครื่องใช้ กล้องขยายนะครับใช้กล้องส่องพระก็อาจจะดูยากนิดนึงนะครับพยายามทำให้ดีที่สุดครับ หลักสำคัญนะครับโค้ดเนี่ยเป็นเนื้อตะกั่วแล้วก็ตอนแห้งแล้วก็มีการตอกนะครับโค้ดเนี่ยเป็นการตอกนะครับตอกมือนะครับฉะนั้นองศาของโค้ดเนี่ยก็จะมีการ เอียงแตกต่างกันไปนะครับไม่เท่ากันนะครับเพราะเป็นการตอกมือนะครับทีละองค์ถ้าเป็นของเก๊เนี่ยเขาถอดมาเนี่ยมันก็จะเหมือนกันหมดแล้วก็จะตื้นไม่ลึกนะครับที่สำคัญสังเกตดูไหมฮะเห็นไหมจะมี โค้ดเนี่ยจะเป็นโลหะที่ตอกลงไปในเนื้อตะกั่วก็จะมีความคม นะครับตามขอบมีเส้นเลยนะเห็นไหมมีเส้นแล้วก็ข้างในโค้ดเนี่ยนะผมจะ เขียนให้ดูแล้วกันนะครับโค้ดเนี่ยจริงๆแล้วเป็นโค้ดคอควายกับ นอนหนูนะครับซึ่งย่อมาจากชื่อวัดนะครับโคนอน ก็อย่างนี้ครับเนี่ยอันนี้เป็นตัวกลมๆนะครับ เป็นอย่างนี้ อันนี้นะครับเนี่ยตัวคอควาย ตัวคอควาย นะครับคอควาย นอนหนูก็อย่างนี้ครับ นี่ครับโค้ดจริงๆเป็นอย่างนี้นะครับ แต่ทีนี้เนี่ยเข้าใจว่านะครับทางผู้สร้างเนี่ยอาจจะมีการเล่นฟอนต์ตัวหนังสือเพื่อเป็นการหลบเลี่ยงในการปลอมนะครับเป็นการปลอม แต่เดี๋ยวผมท้ายคลิปเนี่ยผมจะใส่รูปลงไปด้วยนะครับรูปโค้ดแท้แล้วก็รูปโค้ดเก๊นะครับแล้วก็รูปพระด้วยนะครับ จะได้เห็นชัดเจนนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับประมาณนี้นะครับแต่ต้องบอกก่อนว่าพระ ปิดตานะครับที่มีฉนวนเก่านะครับเป็นพระปิดตาเก่าของปู่เอี่ยมวัดหนังนะครับแล้วก็นำมาสร้างในปี114นะครับ ค้นพบกู่ในปี12นะครับ ที่หลวงปู่เอี่ยมท่านสร้างไว้แล้วฝังไว้นะครับแล้วก็มาสร้าง1415ในการปลุกเสกพิธีใหญ่นะครับอย่างที่บอกไว้ตอนต้นนะครับเป็นพระดีนะครับเป็นพระดีมากๆนะครับแล้วก็เกจิก็เก่งๆนั้นเลยแล้วก็ ดีทั้งนอกดีนอกดีในอะครับเป็นใช้แทนปู่เอี่ยมวัดหนังได้นะครับถ้าเราไม่ซีเรียสในเรื่องของพุทธพาณิชย์นะครับในเรื่องของศรัทธานะครับ พระสวยนะครับองค์นี้สวยแล้วก็อีกนิดนึงครับแต่ละองค์เนี่ย เวลาหยอดเนี่ยก็จะมีขนาดไม่เท่ากันนะครับ ลืมไปว่าผมมี ลืมไปว่า เดี๋ยวครับ องค์นี้เนี่ยจะออก ลืมไปว่าผมมีสององค์ <laughs> อีกองค์หนึ่ง อีกองค์องค์นี้สวยกว่านะครับองค์นี้สวยกว่าจะบึกบึนกว่านะครับจะบึกบึนกว่า คือจะหนากว่า นะครับแต่หลักการดูพิจารณาก็เหมือนคล้ายๆกันนี่ครับคล้ายๆกัน จะหนากว่าเดี๋ยวนะครับ นี่ ค่าประหลอดก็จะเยอะกว่าด้วยนะรู้สึกจะเยอะกว่านะ จะเยอะกว่าแล้วก็จะ เงา มือนิ้วนะครับเห็นไหม โค้ดเดี๋ยวดูโค้ด ไม่เห็นผมไลฟ์ในบ้านนะครับมันจะมืดหน่อย เดี๋ยวมีรูปครับเดี๋ยวมีรูปที่ท้ายให้เนี่ยความคมนะครับ จะคมมาก ไม่เห็นแล้วครับ ไม่เป็นไร ก็ดูคร่าวๆนี้ครับองค์นี้จะใหญ่กว่าจะหนากว่าและใหญ่กว่านะครับ ใหญ่กว่าและหนากว่า ถ้าคือมันอยู่ที่การหยอดนะครับถ้าใส่หยอดเยอะใส่หยอดเยอะนะครับก็พระก็จะมีความล่ำบางองค์นี้เป็นรถถังเลยนะครับเขาเปรียบเทียบนะรถถังฝั่งธนเลยนะแบบหลวงพ่อไปเลยนะมันคือหนาใหญ่อันนี้ก็จะออกต้อๆหน่อยอันนี้ก็จะหนาเห็นไหมความเห็นแม่ความคมของโค้ดเห็นไหม มันเล็กมากผม นี่ครับ แล้วก็มีเนี่ยครับระยิบระยับเลยนะครับระยิบระยับ นะครับคาบประหลอดนะครับของตะกั่วเก่า พิมพ์นะครับ มีเนื้อล้นด้านข้างทั้งสองข้าง องค์นี้จะหนากว่านะครับหยอดที่ศีรษะนะครับพระ เปรียบเทียบเดี๋ยวเปรียบเทียบ อันนี้ องค์นี้องค์ที่สององค์นี้องค์แรกนะครับ ถ้าดูดีๆก็จะเห็นว่าความต่างว่าองค์แรกจะกว้างกว่าจะหนากว่า องค์ที่สองนะครับองค์ที่สองก็จะหนากว่า จะล่ำกว่า เนื้อโลหะที่หยอดลงไปเนี่ยอาจจะมากกว่านะครับแล้วก็มีความหนากว่า แต่สวยทั้งสององค์ครับ โอเคครับคลิปนี้เอาไว้เท่านี้นะครับเท่าที่ผม พอจะบอกได้นะครับ ก็ขอบคุณนะครับเพื่อนๆที่เข้ามา